มีเปล่าวะ
ไม่มี
ไม่มีครับ
มีครับมีครับลงช้าครับมีครับอยู่บนฟ้าครับลงช้ามากครับสองตัวครับเห็นสองตัวครับ เหมือนจะลงแหลมไม่ก็หัวใจครับ
ไปแหลมไปแหลม
แหลมแหลมแหลมสองตัว
ไปแหลมไปแหลมแหลม
อะไรของมันวะ
กี่ตัวครับ
สองตัวที่เห็นลงแหลม
สองอ่ะ
Watch out!
บ้านกลางตัวบ้านซ้ายตัวครับ
บ้านนี้
บ้านซ้ายครับ
โอ้ไม่ปืนเลยโห
บ้านซ้ายครับ ลูกดาว ไว้หนึ่งครับ
จะโดดครับจะโดดครับ
อ๋อ หมดแล้ว
Awesome.
มาสองเนี่ย อุ้ย ฮัลโหลเงียนตัด ฮัลโหลเงียน
ไม่ได้ไม่
ฮัลโหล
เย้เวียดนาม number one เวียดนาม
เงียน
number one
นัมเบอร์วันฮันเล
<laughs>
กินไก่กันนี่ว่า
เย่บอเย่เย่อัพเกมบอ
พี่หูเป็นไรวะไม่ได้ยินเสียงแบบวิ่งวิ่งวิ่งตลอดเลยเมื่อกี้ตอนนี้ก็ได้ยิน
มาวิ่งมาแวบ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 มาแวบ
มาวิ่งมาแวบ หูมึงหูมึงบอดแล้วมั้ง
หน้านี้พี่
เป็นเชี่ยหรอวะ
Marked a location.
มันไม่หายมั้งไอ้เหี้ยเคยอ่านเจออยู่
เล่นเกมเยอะมันน่ากินของสุกดิบเยอะก้อย
อืม แก้ว
ไอ้ไอ้นี่แก้วเออ
แก้วหูแก้วหูอักเสบอะ แก้วหู
พวกก้อยพวกพวกกันเนี้ย
ฉีก
เนี่ยข้างขวากูเวลามึงพูดเนี่ยเสียงกู เวลามีเสียงอะไรเข้ามามัน
เออนั่นแหละไปหาหมอเลย
จะเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
จริงไปหาหมอเลยวันหยุดเนี่ยไม่หยุดเนี่ย แข่งมาอาการไม่ดียากมันแย่นะเว้ย
ชิบหายแล้วไง
อืม
ของที่ต้องใช้นะเว้ยหูอ่ะ
ปกติหูก็ดับอยู่แล้ว
จริง มาวิ่งมาแวบมาวิ่งมาแวบเดี๋ยวทีนี้บอกบอกพี่ขอโทษน้องพี่ไม่ได้ยินหูพี่มันดังวิ่งอยู่
เอาเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยเอ้า
เอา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 
เดี๋ยวเรามึงพูดเนี่ยกูได้วิ่งข้างหูตลอดเลยเนี่ยหู
อ๋อ
ลง
ขวากูเนี่ย
อ๋อ
ก็เมื่อกี้ตอนกูขับไปคุดใช่ปะ
อ๋อ
แล้วกูขับไป
ใช่เหรอวะ
จังหวะกูลงมาปุ๊บหูอยู่ดีหูกูแบบเหมือนคนแก้วหูแตกอะวิ่ง
เออนั่นแหละ
เฉยเลยเนี่ย
<laughs> ลง
อี
โอ้เหี้ยกูเป็นอะไรเนี่ย
มาแต่ fucking
เฮ้ยเอาเอาหูกูเป็นอะไร
ここに物資があるよ。
อ๋อโดนเส้นเนาะ
โดนแล้วเนี่ยกูเนี่ยโดนเส้นประสาทกูแล้วมั้งเนี่ยเหี้ยมันเป็นอะไรวะเนี่ย
แม่อย่าโลกเว้ยเพื่อนเดี๋ยวมันก็หายเว้ย
ถอดหูฟังลองถอดหูฟังสักพักหนึ่งพี่ถอดหูฟังแล้วค่อยมาฟังใหม่สักพักหนึ่ง ได้ยินไหมเนี่ยเอ้ยสวย
ขอบคุณพี่เจนครับ เจะต้อง
แต่ต้อง วิ่งมาแบบวิ่งมาแบบวิ่ง
มีใครรันไหมนี่
อะไรนะ
พรุ่งนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
ห้าโมงอ่ะ
รันครับห้าโมงครับเล่นครับห้าโมงอ่ะ
ห้าโมงถึงตีหนึ่งนะครับ
ได้ครับพร้อมครับห้าโมงถึงตีหนึ่งครับพร้อมครับโอเคครับได้ครับ ครับ
โอเคครับผม พรุ่งนี้ห้องอะไรครับไม่มีห้องใช่ไหมครับผม
ถามพี่แชมป์เลยครับอ่า
ถ้าไม่ใช่ห้อง
เล่นยูอาร์ด้วยว่ะ
มีอันนี้ผมไม่เล่นนะครับ
อื้อหือ
เขาหลัง
เล่นยูอาร์แล้วก็ต้องกินไก่สิบตา ถ้าไม่กินไก่สิบตากดทีดีเอ็มอ่ะเฮ้ย
เออเล่นแบบ
อือหือ
เล่นแบบการบ้านอ่ะ
ไก่สิบตา
มันก็จะได้ขึ้น
คิวต้อง เกมละคิวอ่ะสามสิบคิวไม่ถึงสามสิบคิวไม่นับ เนอะ
เฮ้ยต้องเกมหนึ่งถึงถึง โหสิบตาเลยเหรอ ต้องกินไก่ห้าเกม
เรื่องยากสุด
ต้องกินไก่ห้าเกมติด
กินไก่ห้าเกมติดกูว่าไอ้เหี้ยเกมพอถึงเกมสามเกมสี่ไอ้เหี้ยไม่มีใครกล้าออกไปไหนได้ไอ้เหี้ย ขาแข็งนะ
เอาก็เล่นแบบนี้ไงเล่นแบบซ้อมไงลงเมืองเลยอ่ะ
ไว้ก่อนเลยลงเมือง
เอา ก็ต้องเล่นอย่างนั้นแหละ
เอาไหมเล่นแบบแข่งเล่นแบบอันนี้ไหมล่ะ
ก็กินไก่ห้าเกมอ่ะเอาเอาจะลงไหนก็ได้
ใช่ โอ้ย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 ไม่คมไม่คมไม่คม
โหนี่คือยิงตายเผื่อเกมหน้าเลยนะเมื่อกี้โดนยิงเข้าไป
อืมเออเฮียหนุ่มนะเจอยูไฮ
เชี่ยเลยคนอะไร
แมนแมนหูหายยังเพื่อน
อืม
นะ อย่างน้อยอย่างน้อยก็มีตา
<laughs> ใช่เหรอวะ
เนี่ย พอเสียงเวลาเสียงอะไรเข้าหูมามันจี๊ดจี๊ดจี๊ดดัง
เออไปหาหมอไปหาหมอ หาหมอ
สัตว์อะไรเนี่ยกูเป็นอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยร่างกายกูเป็นอะไรนักหนาวะอีสัตว์
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ย
ฟันก็หลุด
เฮ้ยเหี้ยรถมันมีแค่สองสองที่นั่ง
เฮ้ยลงมา
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรมันจะเป็นอะไรแต่วงล่างวะ
ไม่ล่างหรอก
ล่างครับ เนี่ยจบตรงเนี้ย
ไม่ไหว อะไรเนี่ยพี่แบงค์มันตั้งชื่อเฮียอะไรอ่ะอูอีอีเออูเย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 
<laughs> ไม่ตั้งชื่อใหม่เหรอเป็น นักล่ารอยยิ้มมันตั้งได้ป่าวะ ไม่ได้ว่ะแม่งยาวเกินชื่อไทยอ่ะ รอยยิ้มด้วยว่ะ รอยยิ้มที่หายไป
ผมตั้งล่า พี่ตั้งผมตั้งล่าพี่ตั้งรอยยิ้ม
<laughs>
กูยิงน็อกพี่เดินไปซ้ำอ่ะ
<laughs> นักล่ารอยยิ้ม เฮ้ยชื่อมันเสียเลย คนละชื่ออะ เฮ้ยคนละคำอะ มาวิ่งมาแบบ
กูพุ่งเกินเสื้อไม่หยุดโกดเทเอ้ย ซ่อมรถไหมครับใครซ่อมรถไหมครับ เฮ้ย เฮ้ยอึ๊บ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  กระตุกกระตุกกระตุกอู้อู้
อาการคนหูเสื่อม อ๋อเฮ้ย ใช่เหรอครับ
น่ากลัวนะ กระตุกอะไรวะ
เอากูสติหลุดเลยเมื่อกี้กูเคมาอยู่ดีหูกูดังวิ่งแบบ เหมือนคนตบป้องหูกูอะเมื่อกี้
<laughs> มีคนบ้องหูเปล่าเพื่อน
เออ
กูเคยกูเคยโดนบ้องหูเลยเว้ย
กลางวงมีแต่ตึก ใจกลางความรู้สึกมีแต่เธอ อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
<laughs>
ขับออโต้ใช่ไหม
<laughs> มึงต้องบ้องอีกข้างว่าแมนเผื่อมันหาย มึงลองบ้องตัวเองดิไม่ก็ให้
โอ้บ้านนี้บ้านนี้พูดถึงบ้านบ้านไอ้เหี้ยแต่บ้านนี้
ให้พี่แทนบ้องอ่ะ
คดีเยอะหน่อยนะเออความทรงจำมีเยอะหน่อยระวังนะครับ
ทีมเลยรอบนี้ไม่โดนเน็ตแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์การันตี
เอ๊ะรถมันหายไปไหนวะ
เกมท้ายแล้ว
เกมท้ายแล้วกินไก่นะใครบอกวะ มีนะครับ
บ้านนี้ตัวหนึ่งบ้านบ้านสองชั้นตัวหนึ่ง
รถมันหายไป ยังอยู่โอเค เอางี้ถ้าผมขับปาดให้พร้อมยิงไหมล่ะ
พร้อมได้น็อกแน่นอน
บ้านใกล้ตัวหนึ่ง
โอเค
<laughs>
<laughs> เอ้าตัวเดียวเหรอ เอ้ามีตัวเดียวเชย
ติดรถสองคันเลยนะเว้ยรถจี๊ปกับรถส้มหรือรถส้มมึงวะ
มาวิ่งมาแบบ แบบ ไอ้อ้วนถ้าเรื่องชนะเขาจะให้ดูมังกร
เฮ้ยหูวิ่งหูวิ่งหูวิ่ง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 
จะให้ไอ้อ้วนดูมังกร ไอ้อ้วน เฮ้ยรถมุก
บ้านขวา
前方に敵がいるよ。
ขวาโอ้กลางทุ่งกลางทุ่งเพียบเลย
โอ้โห I see I see
อุ้ยอุ้ยเอาได้เอา
รถ
enemy I see
ได้พี่แมน
รถจิ๊บโทรรถจิ๊บดิ
enemy รถจิ๊บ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 มันเลี้ยวเข้าบ้านเอ้ย buggy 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 buggy
เอาดิเอาดิเอาดิเมื่อกี้ เดียว
เราแตกเราแตก สวยโท
บ้านนอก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 โอ้ย เจ็บ
One more one more two more two more
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
โว้โว้โว้
ทำได้บริษัทเด้อ
Nice nice nice
เฮ้ยซ้าย โอ้ สโมกสโมก
เฮ้ยบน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 เขา สวนสวนสวน
สวยหน่อยสวยหน่อย
One knock bro.
โอ้
เฮ้ยอะไรลงเลย
มันไม่น่ายิงแล้วนะ
เข้าบ้าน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 
นำเลยครับนำเลยครับ
เราซ้ายจะทางประตู
マークに向かって。
โอ้ มาวิ่งมาแวบมาวิ่งมาแวบ
อะไรโทรอะไรอะไร
อะไรวะ กล่าวหาวะ
แมนซีอะไรวะไอหอย
โอ้ on me on me
ไอหอยเชลซี ไอหอยเชลซีสองศูนย์ไบรตัน
กัมมิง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 เบอร์กัมมิงเบอร์
One knock.
Watch out!
One more one more.
เฮ้ย
Knock two.
เจ็บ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 นับ
Nice.
โอ้
อู้
อะไรพี่ยิงตัวข้างนอกพี่ไม่ยิงตัวข้างในเหรอพี่แมนพี่
Awesome.
อ้าวแล้วจะยิงทำไมในเมื่อเราหลอกได้อะ
เย็ดเคถ้าผมไปยิงให้พี่ตายนะผมบอกตรงเลย
ก็พี่มองเองแล้วเองไม่ปล่อยพี่ตายฟรีหรอกใช่ไหมล่ะ
เย็ดเค
พี่มองแมปอยู่เมื่อกี้ ว่าพี่ต้องเล่นตรงนอก
เชื่อใจ
มองแมพ
หรือตรงใน
ด้วยว่าอย่างนี้อย่างนี้เรียกเชื่อใจด้วยว่า
ลองมองแมป ลองมองแมปไอ้หูยังวิ่งอยู่เลย
ไอสัตว์ตาไม่ได้บอดแค่หูบอด
เอาหูกูบอดหูกูบอด
หูซ้ายกูเนี่ยได้ยินปกติแต่หูขวากูเหมือนมันไม่ค่อยได้ยินแล้วไอ้เหี้ยเป็นอะไรวะใครตบหูขวากูปะเนี่ย
โอ้ยหลุมกูหลุมกูลืมเลยโอ้วัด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 
นอกเจอนอกเจอเว้ยบริเวลืมเลย
เริ่มเลยย่า
ลืมเลย
เย้ลืมเลย
ลืมเลย
<laughs>
หลังๆมาเริ่มร้องเมี้ยวแล้วเชลซีกู มีคุณติดอยู่ใต้ตีน
เย้เชลซีกู ฟิวเชียร์เชลซีเหรอวะ
ศิลปิน
ของแท้ว่ะ
โดนดิ โดนก็เหยียบสองแล้วมาสวนอีกหนึ่งไงหายหมด
Yes bro
สิงโตพ่นน้ำด้วยว่ะ เชลซีอ่ะ
ผมคิดว่าผม
เฮ้ยรถขับเข้ามาลายนี้
สิงโตน้ำเงินครามครับ
มาร์คส้มมาส้มมาดิมาดิ
ป้อมเหตุเหรอป้อมเหตุ
ขอบวงเลยขอบวงเลยเออบ้านเห็นไม่รู้แต่มันมีรถขับขึ้นลายนั้น
เจอเห็นแล้วเห็นแล้ว
ป้อมเห็นก็มีในป้อมเห็นก็มี
เห็ดหมีเห็ดหมี
กูเสยแม่งเลยสัตว์
อุ้ยมันล่ำกันมันล่ำกันมันล่ำกัน
เหตุเปียไอ้บวกกันบวกกันนะมันบวกกันนะ
เอาเฮ้ย เหลือทั้งขอบวงอ่ะใช่ป่าวะยิงมาเมื่อกี้
อีกตีนึงอ่ะ ใช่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 
ขับหนีไปขวาแล้วเปล่า
อ่าใช่เอ้ยได้ไงขับอยู่นะ
ไปนี่ไงนะกูนะกูนะกู โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเอา
อยู่ไหนวะ
ขับไปแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
ขับไปข้างหน้าทางผม
ใช่เหรอวะพี่แม่ <laughs> เดือหมุนนี่ว่ะ ไอ้บ้าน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 
โอ้โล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 
ว่าว่า
โลโจ
ถ้า
โอ้ไอโจ
อย่ามาล้อเล่นกับเดอะหมุนมึงกูกูยิงกูกับเดอะหมุน
You are enemy na na junior ni na enemy you are enemy you are enemy
ไอ้เหี้ยเว้ยเริ่มติดเชื้อพูดไปเรื่อยกูนะ เริ่มปัญญาอ่อนเหมือนกูละ เริ่มละ
ไม่ครับ
แต่ก่อนรำคาญกูไงแบบไอ้เหี้ยพี่เมย์ไม่พูดมากเสียงดังรำคาญแต่ตอนนี้มันเป็นเหมือนกูละ
อืมไม่ครับมันแล้วแต่วันครับ
ไอ้อะตะโกนเนี่ยก็ร้องโวยวาย
มันแล้วแต่วันครับ
พูดไม่ได้ความอืม
มันแล้วแต่วันครับมันแล้วแต่วันครับ
บ้านล่างครับบ้านล่างครับ
แล้วแต่วันครับ แล้วแต่วันครับ วางไหนครับ ล็อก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 กูปาดเอง โอ้โห เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบหก
บ้านขวาเอ็มสิบหก
เอาเดียวดีล้ำดิ
บ้านซ้ายตัวหนึ่งกวางบ้านขวาเลย เอ็ม สิบหกเนี่ย
จะข้ามร้อยแล้ววะไม่
มันซ้ายน็อกครับผมยันสองครับ
ตัวครับ
ไม่มีน้องไม่เปลี่ยนอยู่
สวัสดีครับ
เพื่อนอยู่ข้างบนหรือเปล่าครับ
แมโจ
อ๋อไม่ใช่ครับคุณตี้ครับผม บ้านบนครับ
มีเหรอครับมีเหรอครับ
บะฮูครับผม อยากรู้ต้องเช็ค
มีครับมีรถจอดครับมีรถจอดครับแต่ไม่เห็นคนครับ
อยู่ไหนดีวะพี่ สามแยกอ่ะ
เบ้
หลังมานะ เอาไปไหนอะ
ไปครับไปครับไปครับ
เอ้ยออนเซ็นอะไรอ่ะ
เออ
เอาไป
หูดับหูดับหูดับเฮ้ยหูดับว่าเฮ้ย
หูกูวิ่งหูกูวิ่งหูกูวิ่ง
ไอ้หลุมทหารมีคนไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งวิ่งทหารมีคนว่าแม่งวิ่งว่ะ
หลุมทหารมีคนกับหลุมทหารมีคนกับ
รถใครวะ
รถไหลรถไหล
เออห้องน้ำห้องน้ำไอ้กูวิ่งกูวิ่งกูวิ่ง
เฮ้ยหูกูวิ่งหูกูวิ่งมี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 
ถือ ไอ้ไงมันแก๊สมันแก๊สมันแก๊ส
โอ้ยกำเนิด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 
วิ่ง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 
เอาน็อกมันน็อก
โดนกูปิดประตูอัด
กูวิ่งกูวิ่ง หลุมทหารต้องมีบ้างหรอวะเนี่ย
แล้วหลุมตำรวจมีปะ
ไม่มีว่ะ
ว่าสาวฝากมือ
หลุมตำรวจฮะวิ่ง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 
อุ้ยชิอะไรจัด
แต่ว่าเอ้ยหนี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 
เนี่ยขอบ หินนี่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 
โอ้กูยิงตัวนั้นอยู่มึงยิงกูทำไมเนี่ย
แอะ
ได้ได้ตัว
โหพี่ สวย
Let's go let's go
เบาพี่เบา
กู กำลังดูอยู่ว่าจะมีใคร
let's go let's go let's go
พี่เบาพี่เบาพี่
ล็อกกันไหม ดูดิ
Let's go Let's go เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนตัวเดียวมีนี้ด้วย
หนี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 รักกายเบอร์รักกายเบอร์
โอ้ยหน้าหนังโดนสมมติให้กูสักลูกกูยังไม่มีนะไม่มีหวังมอง ไอสัตว์ สมมติให้กูสักลูกไว้ให้กูเป็นบุญหูว่าบุญตาไหนก็ไม่มี
โอเคโอเคสมองให้สมองให้
สมมติให้หน้ามึงไงไอ้เหี้ยมึงเป็นแม่หน้าเขายาวขนาดนั้นไหนสัตว์
อ่าอะไรนะอะไรนะวิ่ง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 
มาวิ่งมาแวบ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 
เมื่อกี้ใครน็อกเรียกอะไรบ้างหูดับว่ะไม่ได้ยิน
หูกูวิ่งหูกูวิ่ง
ปั๊มเดียวกันด้วยนะไอ้สัตว์
กูเป็นอะไรกับพวกมึงนี่แม่งก็ล้อกูตลอดไอ้เหี้ยหลังไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงโดนกูแน่ล่ะ
วิ่ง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 อะไรมาวิ่งวิ่ง
วิ่งแวบมาวิ่งแวบมาวิ่งแวบมาวิ่งแวบ
วันนี้กูสามมาแบบมีสติมีสตังค์มึงยาวกว่ากูใช่ไหมฮะไอ้เด็กเวร
มาวิ่งแวบ มาวิ่งแวบมาวิ่งแวบ
วิ่ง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 
โอ้ยแม่งยิงยางรถกู
เหลือบ้านเหลือบนเขาเหลือบ้านเหลือบนเขาเหลือบ้านเหลือโกดังเหลือบนเขาเราเอาโกดังก่อนไหมเดี๋ยวเราจะ
เอาบนเขาดีกว่าเอาบนเขาดีกว่าบนเขาบนเขา
ไม่รู้บนเขามีหรือเปล่าคนมันเหลือเยอะเกิน
ขับไถแม่งเลย
มาด้วยกันดิมาด้วยกันดิขับด้วยกันดิขับสี่โอ้ยิงหน้ายางหน้ากูแตกอีก
เฮ้ยโกดังมีโกดังมี
เยี่ยเบอร์โกดังมีเบอร์โกดังมีเบอร์ไอโก้
โกดังมีย่า โกดังแอปปี้
โอ้ยรถ
บนเขา
รถติ่มรถติ่ม
bro bro ส่งติมส่งติม bro โอ้ I see I I that all one เฮ้ยเฮ้ยมันไม่น็อกเฮ้ยเอาเอาเอา nice เฮ้ย help me help me help me โทนี่เจ help me โทนี่เจ โอ้ I love you my man I love you I love you oh oh my god
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พวกมึงยิงกันเลยอ่ะพวกกูดึกกูแตกกลางสมรภูมิอ่ะกูแบบรักเพื่อนกูจัดอ่ะมึงก็ดูอะไรกันไอ้โดน
จริงจริงเพื่อน
เฮีย
ก็อะไรมึงมัน
จริงจริงจริง
มันต้องมันมันต้องยิงให้ครับเมื่อกี้
ก็ต้องยิงพี่ มันไม่ยิงมันก็ตายเหมือนกันพี่
โอ้ยโทนี่ I I I love
ผม รู้แล้วไงว่าพี่อาจจะ
เขาเรียกว่าทีมเวิร์ก
you my man I
มาชุบ
เมื่อกี้
love you I love you
ผมเห็นผมเห็นเวขับรถพี่
เฮีย มึงดูอะไรกันว่าใครที่แบบ
นี่ใครวะ
แล้ว
โฟกัส
ไม่
อ่า
ตลอดอ่ะ
ผมเห็น
yeah yeah yeah
โฟกัสดูมึงอ่ะไอ้ไอ้เชี่ยหลัง
พี่ฟังผมพี่ฟังผม ผมเห็นเวขับรถ
<laughs>
ไอ้เชี่ยหลัง
พี่แล้วเมื่อกี้พี่รู้รู้ไหม
ไอ้เหี้ยหลังมึงเรื่องนิสัยโจรดิสัตว์กูจอดคันไหนมึงก็ขโมยไปหมดดีเด็กขี้
วิ่งวิ่ง วิ่ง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 เฮ้ยเต็มเขาเลยอู้วิ่งวิ่งวิ่งช่วยกูด้วยวิ่ง หลังหินหลังหินตัวนึงนอนอยู่สองตัว
I can I see I see
โอ้ยพี่โดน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  โอ้โห
โอ้ low one low one low one
โอ้ โห
บ้านมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ตามกูเลยแล้ว
knock one knock two knock two knock two
หลังหินหลังหินหลังหิน
นักตี้นักตี้
Last guy bro last guy
หัวแตะหัวแตะหัวแตะยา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 แตะแล้วหัวแตะแล้วหัวแตะแล้วหัวหัวแตะแล้ว
โอ้ย ดอลลาร์รอยยิ้ม
อะไรวะ แม่งเอ้ยกูไม่น่าไปสวนแม่งเลยแม่ง ไอ้งูดิน เหลือเหลือตรงนี้ mark เหลือ mark ฟ้าตัวหนึ่งแล้วก็บ้านสี่ตัว
เราได้ปลอดภัย
โอ้แล้วมันไม่กินไก่อ่ะกูจะบวกโอ้พรุ่งนี้กูต้องเล่นให้มันกินไก่ แล้วก็ยังจะยิงกูได้อีกนะ
แบบนี้สองตัว เลย
โอ้ยวงออกวงออกวงออกกูวงออกวงออก
Watch out!
อุ้ยโอ้โห เป็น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 
อืม
พี่แมนพี่แมนวงออกพี่แมนวงออก
อู้ อี
วิ่ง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 
อี
พี่โดนวงออกพี่โดนพี่โดนพี่โดนวงออกพี่ วงออกวงออกวงออก
แม่เพื่อน ไอ้บ้านเนี่ยทีมได้ อยู่
Watch out!
ไปไปเชียร์ ไปเชียร์มาร์คเหลืองกูเอ้ยมาฟ้าก่อน มาฟ้าก่อน
มาฟ้าอยู่เดี๋ยววะ
มาดิมาดิทีมาดิวนมาดิ
<laughs> แม่นออกได้ไหมเพื่อน เพื่อนเอ้ย เฮ้ยเพื่อนกูโดนน้อง
Help!
เฮ้ยโอ้ยเชี่ยมันสองตัวยิงกูจ้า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 ซ้ำกูเด้
พี่โดนไม่ชอบพี่
รีไวฟ์อยู่
เฮ้ยมึงเล่นเอาทีมหน่อยเว้ย
เฮ้ยเฮียมันสองตัวนี่หว่า
บ้านพี่ดนบ้านพี่ดนอีกสองตัว
ดอนดอน
อยู่ไหนวะ
โทนโทนวนกลับมาดึงพี่โทนโทนโทนน้องนะ
ไอ้เฮียยิงไม่โดนเลย <laughs> เฮ้ยมันใช่เหรอวะ
สี่หนึ่งวะเนี่ย
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
ดึงได้ปะ
สี่หนึ่งสี่หนึ่งบรสี่หนึ่งสี่
บ้านพี่สองตัว
ดึงได้ดึงได้บ้านพี่ไม่มีคน
หนึ่งสี่หนึ่ง อยู่บ้าน
โอ้ยมันจะไม่โดนนี่เหรอวะ
ก็มันยังไม่โดนอ่ะก็แต่ได้ถ้ากับก็แปลว่ายังไม่โดน
สามโตมันไม่ได้เลย
ก็มันยังไม่โดน เฮ้ยเปิดประตูไม่ที่อะไรหรือสัตว์
ออโต้ครับไอ้เหี้ยบ่นอะไรเนี่ยเงียบดิสมาธิอยู่
เปิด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  เปิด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 ประตูเปิดประตูโทเปิดประตูโทโทเปิดประตูโท ตุ้ม
โอ้ยเฮียยิงไม่โดนเลยช็อตนี้เฮียยิง
โอ้โหจะปั๊มยาจะเสร็จแล้วไอ้สัส
กูบอกแล้วมันจะไม่โดนระเบิดหรอกูบอกแล้วกูพูดคำไหนก็ต้องคำนั้นนะวะ
โอ๊ย อู้ get one bro get one
Show me, show me. One v four. Basic.
มันกำเนิด ไอ้นี่เคียนี่แหละ
โอ้
เย้กำกำเนิดอีก
หนึ่งอ่ะ
เฮ้ยชุบเสร็จ
โอ้
เจ็บใจ
โอ้
อู้ บอกแล้วมันไม่มีภาพเลยเนี่ย โอ้สิบทีน
อู้ อุ้ย
seventeen bird get seven bro get seven ตุ้ม
โอ้ Very low, very low.
โล
One H P, one H P.
เกนเน่
Let's go, Tonike.
เกนเน่
โอ้ย
อืม มีมีแล้วก็
โอ้โตรนิเกโตรนิเก
เออ
โอ้
มาตาไฟ
โอ้ยโตรนิเกโตรนิเก Let's go.
คิง bro คิงเอ้ยเชี่
ไอ้เหี้ยสรุปแต้ม
โอ
ยบวกแรงว่ะบวกคิ
กูเท่าเดิม
้
วว่ะบวกคิวว่ะกูบวกคิวว่ะกูบวกคิว